สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่กองทุนสงเคราะห์กระทรวงศึกษาธิการ จะมาแนะนำการใช้งานระบบตรวจสอบข้อมูลเงินสะสมของผู้อำนวยการ ครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเอกชน สำหรับสมาชิก ตอนที่แล้วจะเป็นตอนที่ สี่ การดูเงินสะสม ตอนนี้จะเป็นตอนที่ ห้า การดูงวดที่ไม่พบข้อมูล และอัปโหลดเอกสารยืนยันการนำส่ง เพื่อการนำส่งเงินสะสมที่ครบถ้วนครับ ขั้นแรกให้สมาชิกเข้าที่เว็บไซต์ ดี taf หนึ่ง ดอท โอ อาร์ จี นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วจะเจอหน้าการเข้าสู่ระบบนะครับ ให้สมาชิกเข้าสู่ระบบ โดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของสมาชิก และรหัสผ่านที่ได้ทำการสมัครไว้นะครับ และกดเข้าใช้งานระบบนะครับ จะพบหน้ารายการนำส่งเงินสะสม ต่อมานะครับ ให้มาดูที่จำนวนที่ไม่พบการนำส่ง ในตัวอย่างนี้จะมีทั้งหมด เก้า รายการนะครับผมการอัปโหลดเอกสารเพื่อยืนยันนะครับผม ให้กดที่ปุ่มอัปโหลดเอกสารนะครับ เมื่อกดที่ปุ่มอัปโหลดเอกสารแล้ว จะเจอข้อมูล ที่จะเจอรายการที่ไม่พบข้อมูลนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังรายการจัดการจะเป็นปุ่มสำหรับอัปโหลดเอกสารนะครับ ในการอัปโหลดเอกสารนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นแรก กดปุ่มอัปโหลดเอกสารครับ เมื่อกดแล้ว จะเจอหน้าจอสำหรับการอัปโหลด ตรงหมายเหตุนี้ ให้พิมพ์หมายเหตุที่จะบอกกับเจ้าหน้าที่กองทุนสงเคราะห์ หรือจะชี้แจงในเรื่องต่างๆนะครับแล้วมาดูที่ส่วนของการแนบไฟล์เอกสารหรือการอัปโหลดนะครับผม ในระบบ จะกำหนดว่าให้อัปโหลดเป็น พี ดี เอฟ เจ พี จี เจ พี อี จี หรือ พี เอ็น จี เท่านั้นนะครับ และขนาดไม่เกิน ห้า เอ็ม ขอแนะนำให้สมาชิกอัปโหลดในรูปแบบของ พี ดี เอฟ เพราะขนาดของไฟล์จะน้อย และเจ้าหน้าที่จะสามารถทำการตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับ ในการอัปโหลดให้คลิกปุ่มก้อนเมฆก็ได้หรือลากไฟล์มาวางในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอคลิกปุ่มก้อนเมฆเพื่อทำการอัปโหลดให้ดูนะครับ เมื่อคลิกแล้วก็เลือกไฟล์นะครับผม เมื่อแถบอัปโหลดเป็นสีเขียวเต็มแถบแล้ว ให้สมาชิกกดปุ่มบันทึกหนึ่งครั้งครับ เมื่อกดปุ่มบันทึกแล้ว จะมีปุ่มยืนยันการส่งเอกสารขึ้นมาให้สมาชิกกดที่ปุ่มยืนยันการส่งเอกสารครับ เท่านี้การอัปโหลดของสมาชิกก็เสร็จสิ้น สมาชิกสามารถตรวจสอบเอกสารที่อัปโหลดได้นะครับ โดยคลิกปุ่มแว่นขยาย ก็จะเจอรายการเอกสารที่อัปโหลดเข้าไปนะครับ สามารถเปิดเอกสารขึ้นมาดูได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเอกสารนะครับ ว่าถูกต้องไหม หากถูกต้องกดปิดไปเลย แต่หากไม่ถูกต้องให้สมาชิกกดปุ่มลบรายการนะครับ ผมลบรายการ ปุ่มกากบาทสีแดง เมื่อกดแล้วก็จะไม่พบข้อมูล เอกสารที่สมาชิกอัปโหลดไป ระบบจะลบข้อมูลที่สมาชิกอัปโหลดไปเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากที่ตรวจสอบว่าเอกสารนั้นผิด ลบแล้ว ให้ทำการอัปโหลดใหม่อีกครั้งครับ โดยทำเหมือนเดิมนะครับ คือกดปุ่มอัปโหลดเอกสาร ในช่องหมายเหตุก็ให้พิมพ์สิ่งที่จะบอกกับเจ้าหน้าที่กองทุนสงเคราะห์ หรือรายละเอียดต่างๆนะครับ และกดปุ่มก้อนเมฆเพื่อเลือกไฟล์ที่จะส่งให้เจ้าหน้าที่กองทุนสงเคราะห์นะครับ เมื่อแถบอัปโหลดสีเขียวเต็มแถบกดปุ่มบันทึก และจะเจอปุ่มยืนยันการส่งเอกสาร กดปุ่มยืนยันการส่งเอกสาร เท่านี้เอกสารก็จะถูกส่งไปหาเจ้าหน้าที่กองทุนสงเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่นี้ สถานะจะขึ้นว่าอยู่ระหว่างดำเนินการ หมายความว่าเจ้าหน้าที่กองทุนสงเคราะห์กำลังดำเนินการตรวจสอบหรือค้นหาข้อมูลต่างๆ ในการนำส่ง ของงวดการนำส่งที่สมาชิกได้ทำการอัปโหลดเอกสารนะครับผม จบขั้นตอนการดูงวดที่ไม่พบข้อมูลและอัปโหลดเอกสารยืนยันการนำส่ง เพื่อนำส่งเงินสะสมที่ครบถ้วนครับ ขอบคุณครับ